มา พี่น้อง ปลูกหญ้าค่ะ จัดไปหนึ่งแปลงวันนี้ พี่น้องเอ้ย นี่เห็นบอปลูกหญ้าค่ะ เหยียบค่ะ นี่แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ล่องบอกว่าคำปลูกแล้วซ้ำนี่มันบ่เกิดกับหิมะระยาโลดแล้วอ่ะ จัดไปหนึ่งวัน 400 กิโล ใส่แบบอัดๆเลย นี่ทุกคน บัดห้าแล้วไล่เหยียบบ่ล่องมันนี่ เหยียบ
ปะเลยเกลือไปแล้วเพื่อแดดเพื่อน้ำยังเรียบร้อย
ฮะ เพื่อแดด
นี่เลย เดี๋ยวมันดูดความชื้นงานมีน้ำนี่มันบ่แห้งบ่เผา
มันก็ย่านตายคือกันได้เนาะ
ขอแต่ปล่อยน้ำไว้นี่จักหามือ เดี๋ยวมาเบิ่งให้ดอก
เออ
ทุกคนย่านจะเน่าถิ่มเน่าถิ่มโอ้ยขอเฮ็ดมากกว่าสูตรแล้วปลูกน้ำยา
เออ เอา เฮ็ดไป เอาขี้แบะลงมาห้อยบัดนี้
ต้องกันไกลให้ไหลก่อน
<laughs>
จักยังมียังมันมาเคลียร์เลย
มันหูจักคืออันมึงหูจักคือหยังนี่ได้เนาะ
ถ้าบ่ใส่ยังมันก็บ่ลง
แมน
ต้องใส่ฝุ่นนี่ลมจักเลย
หัวของมันได้ยินได้หูเสียงไตเนาะ เสียงไตกับเสียงห้องของปวกค่ะนะ พี่น้อง หนึ่งแป้งค่ะพี่น้องจัดไป วันนี้วันที่15นะคะ เตรียมไปปลูกเริ่มปลูกวันแรกเรามานับวันกัน วันนี้วันที่15มิถุนา2567ค่ะ นับหนึ่ง นับหนึ่งให้ถึง100วันนี้เป็นการนับหนึ่งครั้งแรกของการปลูกหญ้า แบบมีระบบนะคะทุกคน ทำใหม่ทำแปลงใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคนเตรียมแปลงไว้เกือบเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ แล้ววันนี้เอาหญ้ามาลงนะคะ ทุกคน นี่ผู้เชี่ยวชาญมาทำให้เลยค่ะทุกคน นี่ให้ลองถวินมาปลูกให้เลยค่ะ ถ้าไม่เกิดก็ไม่เลิกเลี้ยงเลยควายเขาบอก <laughs> เลิกปลูกหญ้าด้วยลองบอกงี้ค่ะ เรามาดูกันเรามานับวันกันค่ะ วันนี้เริ่มปลูกแปลงนี้วันที่ 15 มิถุนาพศ2567นะคะทุกคน ตรงกับวันเสาร์ นี่ค่ะทุกคนเรามาดูกัน เตรียมแปลงปลูกหญ้าให้กับสัตว์เลี้ยงค่ะทุกคน ให้กับน้องๆ โอ้ยโอ้โอ้ นี่น้ำจากแผงโซลาร์เซลล์นะคะบ่อบาดาลนะคะ เป็นแบบนี้ <coughs> เอ้ยเป็นตาติดดีแท้เนาะ มันก็นิ่มอยู่ได้เนาะร่องเนาะขี้ดินน่ะเนาะ ดินมันนิ่มอยู่มันบ่ได้แข็งเนาะ หรือมันนิ่มแต่หม่องนี้บ่ เออ งานหนึ่งได้บ่ร่องในนี้นะ
สองงาน
สองบ่นี่นะ ให้นี่นะสองงานได้เนาะ ประมาณนั้นมันบ่ ประมาณสองงานนะคะทุกคน ใส่แบบอัดจัดเต็มเลยนะคะทุกคน เกือบ กี่กิโลนะ300เหรอ400เรามาสองคันรถค่ะทุกคน ปลูกแบบ หญ้าอื่นไม่ต้องเกิดเลยค่ะทุกคนใส่แบบหนาๆเลยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ วันนี้ ปลูกหญ้า อันนี้คือหญ้าไนท์ ซิกแนลไม่ใช่หญ้าไนท์ เหรอ นี่คือซิกแนลใช่ไหม อันนี้คือซิกแนลค่ะทุกคน ลองบอกเพงโกล่าไว้รอบไว้ฝนตกลงกว่านี้ก่อน ค่อยปลูก อันนี้ปลูกซิกแนลก่อนนะคะทุกคนอยู่ในน้ำไม่กลัวน้ำบอกว่าอย่างนั้นนะคะ จัดไป เอาค่ะทุกคนฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ติดตามนะคะเกษตรผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่ทุกคนปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์นะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามานับวันดูกันนะคะ ว่ามันจะติดวันไหนนะคะทุกคน โอเคค่ะ สวัสดีเที่ยงนะคะ ปลูกแบบร้อนๆเลยนะคะ วันนี้อากาศร้อนมากเลย นี่แบบนี้เลยนะคะทุกคน ท้องฟ้าแจ่มใสมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ